สวัสดีค่ะ ขอพาทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการนิติวัฒน์ทอล์คค่ะ พอดแคสต์ดีๆจากสถาบันนิติวัฒน์นะคะ วันนี้ค่ะดิฉันนางสาวสจีพรแต้มแก้วนะคะ อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดจากสำนักงานเลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์นะคะ จะขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และผู้ที่จะร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากท่านหม่อมหลวงสุภกิจจรูญโรจน์เลขาธิการสถาบันนิติวัฒน์นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าพี่หม่อมค่ะ พี่หม่อมสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับครับผม
วันนี้เรายังมาพูดคุยกันในหัวข้อเดิมค่ะ เกี่ยวกับการครบรอบสถาปนาองค์กรอัยการไทย
อืมครับ
หนึ่งร้อยสามสิบปีนะคะ
อ่าฮะครับผม
จากเดิมที่พี่หม่อมเคยพูดคุยกับพี่ต่ายไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการก่อกำเนิดกรมอัยการ จนกระทั่งดำเนินการมาถึงการก่อตั้งสำนักงานอัยการสูงสุดอ่า
อ่าฮะ ครับผมครับ
เราพูดกันในเรื่องของกรมอัยการ หรือสำนักงานอัยการสูงสุดกันไปแล้วนะคะ วันนี้อยากจะขอให้พี่หม่อมค่ะ มาช่วยพูดคุยถึงเรื่องบุคคลกันบ้าง
อ่าฮะ
อ่า อยากให้พี่หม่อมช่วยเล่าถึงบัพพระอัยการไทยค่ะ อ่า
บัพพระก็ต้องถ้าพูดถึงบัพพระก็ต้องพูดถึงคนแรกนะ
คนแรกเลยใช่ไหมคะ
คนแรกที่เป็นอธิบดีกรมอัยการคนแรก
อืม พี่หม่อมคะ ก่อนหน้านี้ที่เราจะเป็นสำนักงานอัยการสูงสุด เราเป็นกรมอัยการกันก่อน ตอนนั้นที่เราเป็นกรมอัยการตำแหน่งของผู้นำของเรา เราจะเรียกว่า
ก็อธิบดีกรมอัยการก็แน่นอนอยู่แล้ว
อธิ อ่าค่ะ ซึ่งก็ตั้งแต่ก่อตั้งมานะคะ เรามีอธิบดีกรมอัยการทั้งหมด สิบแปด ท่านค่ะ จนกระทั่งมาเปลี่ยนเป็นสำนักงานอัยการสูงสุดอ่า
ก็เป็นอัยการสูงสุด
เป็นท่านอัยการสูงสุด ซึ่งปัจจุบันก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านสุดท้าย ท่านในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือท่าน อ่า นารีตันทเสถียรนะคะ เป็นอัยการสูงสุดที่เป็นผู้หญิงคนแรกด้วยค่ะ
ซึ่งยังไม่เป็นท่านสุดท้าย
อุ๊ย หนูขออภัย เป็นท่านปัจจุบันค่ะพี่หม่อม
ปัจจุบัน
หากท่านดูอยู่ ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะพี่หม่อม อ่า คราวนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องบัพพระอัยการท่านแรกกันบ้าง อ่าท่านแรกจ๋าได้ยินพี่หม่อมพูดคุยกับพี่ต่ายไปบ้างแล้ว
อ่า
ท่านชื่อว่าอะไรนะคะ
ก็ขุนหลวงพระยาไกรศรี
ค่ะ
ก็ชื่อชื่อชื่อก็คือในเปล่งเวภาระ
อืม
ครับผมในเปล่งเวภาระ
ให้พี่หม่อมช่วยเล่าประวัติของท่านให้ฟังหน่อย
อ๋อได้ จริงๆก็ท่านก็เป็น ลูกของมหาดเล็กนั่นแหละนะลูกของมหาดเล็กแล้วเกิดอยู่ในวังของ
อืม
หม่อมเจ้าหญิงประดับ
ค่ะ
ที่อยู่ ริมวัดบวรนิเวศ ถ้าคุณไปแถววัดบวรก็จะมีเห็นถนนไกรศรี
ค่ะ
เห็นไหมคุณหลวงพญาไกรศรีว้าวคุณหลวง
ค่ะเคยเคยเคยเห็น อ๋อ มาจากชื่อท่านเหรอคะ
อ่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ้าว <laughs> ค่ะ
ก็ไม่ นะครับผมก็ตรงนี้นะคือท่านเกิดตรงนั้นเกิดริมวัดบวรเพราะนั้นก็เลยเรียนหนังสือกับพระนะกับพระก็ในวัดบวรเนี่ยจนกระทั่งถึงอายุประมาณสิบขวบแล้วพวกนี้พอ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 โตขึ้นเนี่ยพระองค์เจ้าพระคนางคัคนางก็นำมาชุบเลี้ยงพระองค์เจ้าคัคนางต่อมาก็เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
บรรดาศักดิ์เป็นกรมหลวงพิชิตพิชากรนะพระองค์เจ้าคัคนางเนี่ยพระเจ้าเป็น
อืม
พระเจ้าน้องยาเธอเนี่ยของรัชกาลที่ห้า
อ๋อค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งต่อมาก็จะเป็นอธิบดีศาลฎีกาคนแรกของประเทศไทยแล้วก็เป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม
อืม
คนที่สองนะครับพระองค์เจ้าข้านางเนี่ยเห็น
ค่ะ
เห็นในเปล่งเนี่ยนะฮะเด็กชายเปล่งตอนนั้นก็ต้องเป็นเด็กชายเปล่งเนี่ย
อืม
ก็ก็นำมาชุบเลี้ยง นำมาชุบเลี้ยงก็ให้เรียนหนังสือเรียนเรียนภาษาอังกฤษกับแมมนะฮะนะกับแมมแล้วเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งเก่งเก่งเพราะฉะนั้นรัชกาลที่ห้านะฮะก็เลยพอโตขึ้นก็เลยให้ทุนเล่าเรียนหลวง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเป็นสามัญชนรุ่นแรกเลยที่ได้ทุนเล่าเรียนหลวง
ค่ะ เป็นสามัญชนที่ได้ทุน
รุ่นแรก เพราะปกติเนี่ยก็คือก็คุณคุณลองย้อนไปร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยเนี่ยสามัญชนจะมี
ใช
ก็ไม่มีความสามารถที่จะไปเรียนหนังสือยังต่างประเทศอยู่แล้วนะครับผมปกติก็
่ ค่ะ
ก็ รัชกาลที่สี่เหมือนอย่างที่พูดในตอนแรกก็ส่งพระราชโอรสไปเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นสามัญชนรุ่นแรก
ค่ะ ค่ะ
นะในเปล่งนี้ก็ไปเรียน ไปเรียนไปเรียนไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนนะฮะแล้วก็เข้าโรงเรียนกฎหมายเนี่ย พอเรียนกฎหมายก็จบเนติบัณฑิตอังกฤษ
อ๋อ คือไปเรียนที่อังกฤษ แล้วก็จบเนติบัณฑิตอังกฤษ
อังกฤษใช่จบเนติบัณฑิตอังกฤษเป็นคนไทยคนแรกที่จบเนติบัณฑิตอังกฤษ
อืม
เนี่ยจบกลับมาปุ๊บเนี่ยมายังสยามมาประเทศสยามก็เข้ารับราชการที่กรมท่า กรมท่า
กรมท่าเหรอคะ
กรมท่าปัจจุบันก็คือ กระทรวงการต่างประเทศ
อ๋อค่ะ
สมัยก่อนเขาเรียกกรมท่า
อืมค่ะ
นะครับก็ใช้ความรู้ภาษาอังกฤษความรู้ทางด้านกฎหมายนี่แหละนะครับติดต่อกับทางฝรั่งนะครับจนกระทั่ง
ค่ะ
มีการจัดตั้งกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมก็เลยโอนให้มาเป็นเจ้ากรมสารบบ ที่กระทรวงยุติธรรมตอนอยู่กรมท่าเนี่ยได้บรรดาศักดิ์ละพอจบกลับมานะเขาก็ต้องให้บรรดาศักดิ์ก่อน
ค่ะ
ก็เป็นคุณหลวงพอจบมาจากต่างประเทศก็ได้เป็นหลวงรัตนยติ
อืม
เนี่ยตอนนั้นที่ที่อยู่กรมท่าเนี่ย
ค่ะ
พออยู่กระทรวงยุติธรรมก็มาเป็นเจ้ากรมสารบบ ตอนเป็นเจ้ากรมสารบบเนี่ยท่านก็ทำสารบบความนะฮะเพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นเนี่ยเพราะตอนตอนตั้งกระทรวงยุติธรรมก็ต้องเป็นนับหนึ่งทุกอย่างนับหนึ่งหมดนั้นแบบพิมพ์คำฟ้องแบบคำฟ้องแบบหมายแบบอะไรแบบคำให้การแบบคำคู่ความหมายหมายเรียกหมายอาญาต่างๆเนี่ยเพราะนั้นก็ท่านเป็นคน
ค่ะ ก่อร่างอ้อค่ะ
คิดริเริ่มเพราะนั้น ก็แบบที่ท่านคิดไว้เนี่ยก็เป็นต้นแบบมาจนถึงจนทั้งถึงปัจจุบัน
ที่เป็นร่างฟ้องร่างคำให้การอืม
นะก็มีใช่ เป็นเป็นแบบพิมพ์แบบพิมพ์ไง
อ๋อแบบพิมพ์ใช่ไหมคะ?
แบบพิมพ์ใช่ไหมตรงนั้นก็ก็ใช้จนจนถึงปัจจุบันก็มีการพัฒนาตามตามสมัยนะตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการตั้งกรมอัยการ แต่ก่อนตั้งกรมอัยการท่านก็ว่าความเหมือนพูดไปตอนแรกแล้วคดีพญาศรีราชเดโชชัยตอนนั้นนะ
อืม อ๋อกับอำแดงเป้าอืม
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าท่านจบเนติบัณฑิตอังกฤษเขาเลยให้ท่านมาว่าความดำเนินคดี
อืม
นะฮะเป็นนะพอตั้งกรมอัยการปุ๊บเนี่ย เนี่ยก็โปรดเกล้าให้ท่านเป็นอธิบดีกรมอัยการคนแรก
อืม
ตอนนั้นก็เป็นอธิบดีกรมอัยการพอเป็นอธิบดีกรมอัยการคนแรกรอสองร้อยสิบสองพอรอสองร้อยสิบสามก็เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็น ขุนหลวงพระไกรศรี
ขุนหลวงพระไกรศรีตำแหน่งนี้มีความหมายไหมคะพี่หม่อม
คุณ ขุนหลวงเนี่ยเป็นตำแหน่งก็ลูกขุนนักสารหลวง
อืม
ตั้งตั้งสำหรับผู้ที่ รู้กฎหมายเป็นผู้มีชำนิชำนาญกฎหมาย
อืม อืม
นะฮะเป็นตำแหน่งลูกขุนนักสารหลวงที่เราเรียนเรียนกันอยู่นั่นแหละนะ
อืม
ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยตั้งมาสองคนของท่านก็เป็นคนที่สาม
อืม
คนที่สาม
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยสมัยรัตนโกสินทร์ทั้งหมดเนี่ยมีสี่คน
แสดงว่าคนที่จะได้รับตำแหน่งเนี้ยต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับด้านกฎหมาย
ใช่ท่านนักกฎหมาย
อืม
แล้วท่านก็รู้กฎหมาย
ค่ะ
ต่างประเทศด้วย
<chuckles>
นะฮะตอนนั้นตอนที่ท่านเป็นขุนหลวงพระไกรศรีเนี่ยเป็นที่ดีกรการ
ค่ะ
ก็มีสำนักกฎหมาย
อืม
เนี่ยเปิดสอนกฎหมายเปิดสอนซึ่งตอนนั้นเนี่ยในโรงเรียนใน ถ้าย้อนหลังไปร้อยกว่าปีก่อนก็ก็อย่างรู้นะการศึกษาไทยนะฮะก็มีสำนักที่สอนภาษาไทยก็สำนักของพญาศรีสุนทรโวหาร
ค่ะ อืม
น้อยอาจารย์ยังกูลนะครับนะสอนภาษาไทยส่วนสำนักที่สอนกฎหมายก็สำนักของคุณหลวงพระไกรศรีแหละ
ค่ะ อืม
สอนกฎหมายนะครับพระแล้วก็ กรมหลวงราชบุรีจบออกฟอร์ดมาจากอังกฤษกรมหลวงราชบุรีเนี่ยจบกลับมาเนี่ยก็มา คุณหลวงพระไกรศรีเนี่ย ก็สอนกฎหมาย
อืม
ท่านเรียนกฎหมายอยู่หกเดือน นะครับ
เป็นพระอาจารย์ให้กับกรมหลวงราชบุรีด้วยโอ้
อ่าใช่ใช่ตอนนั้นเพราะกรมหลวงราชบุรีเนี่ยไปเรียนตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ไปเรียนไปเรียนอเดนเบิร์กที่สกอตแลนด์ก่อนแล้วมาเรียน
ค่ะ
high school ที่ลอนดอน
ค่ะ
แล้วก็มาจบกฎหมายที่ออกฟอร์ด พอจบกฎหมายออกฟอร์ดเนี่ยรัชกาลที่ห้า ก็มีรับสั่งให้เสด็จกลับประเทศไทย
อืม
ให้มาพัฒนากระบวนการยุติธรรมไทยท่านก็เสด็จกลับเมื่อเมื่อเสด็จกลับประเทศไทยปุ๊บเนี่ยนะ ก็ต้องมาเหมือนกับว่าต้องมาเข้าคอร์สก็คือท่าน อยู่เมืองนอกตลอด
เคยเรียนแต่กฎหมายต่างประเทศ
แล้วแล้วเรียนกฎหมาย แล้วก็มาถึงคุณหลวงพระไกรศรีเนี่ยในเปล่งเวภาระก็ต้องมาสอนว่าตอนนี้
อืม
ประเทศไทยมีกระทรวงยุติธรรมนะ
อืม
มีระบบกฎหมายนะมีสงฆ์มีศาลมีอะไรพวกนี้แล้วระบบกฎหมายไทยเนี่ยเรามีการพัฒนาไปตั้งแต่ท่านที่ท่านเสด็จไปไปศึกษานะตรงนั้น
อืม อืม
ท่านก็ศึกษา หกเดือน
อืม
นะฮะหกเดือนปุ๊บเนี่ยก็ตั้งเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม
อื
ครับผมเมื่อท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมปุ๊บเนี่ยนะก็ให้ขุนหลวงพระไกรศรีในเปล่งเวภาระเนี่ยเป็นที่เป็นอธิบดีกรมอัยการ
ม ค่ะ
ก็ย้ายมาเป็นอธิบดีศาลพระราชอาญา
ซึ่งก็คือ
ก็คืออธิบดีศาลอาญาแหละนะ
ศาล ในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ปัจจุบันนะคือที่กรมหลวง ที่กรมหลวงราชบุรีย้ายมาเนี่ยก็เพราะว่า ว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญกฎหมายใช่ไหมเชี่ยวชาญกฎหมายแล้วก็คดีอาญาเป็นคดีที่สำคัญ
อืม
คดีที่สำคัญเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสิทธิเสรีภาพนอกอาณาเขต
ค่ะ
เรามีอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยเพราะจะเป็นคดีสำคัญก็ก็ท่านก็เลยขอให้ก็ ให้ท่านมาเป็นอธิบดีศาลพระราชอาญา
อืม
เมื่อย้ายมาเป็นอธิบดีศาลพระอาญาก็เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นขุนหลวงพระยาไกรศรี
อืมจากขุนหลวงพระไกรศรีเป็นขุนหลวงพระยาไกรศรีพี่หม่อมคะถ้างั้นแสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยเราสามารถย้ายจากกรมอัยการไปเป็นผู้พิพากษาก็ได้ใช่ไหมคะ
ขุนหลวงพระยาไกรศรี อ๋อ ก็ก็อยู่กระทรวงเดียวกันนี่
ก็คือกระทรวงยุติธรรมอืม
ใช่ก็เป็นข้าราชการเป็นเจ้าพนักงานอยู่ในกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อเป็นเจ้าพนักงานในกระทรวงยุติธรรม เจ้าพนักงานในกระทรวงยุติธรรมก็คือผู้รู้กฎหมาย
อืม
ก็คือคนที่เป็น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 นักกฎหมายเพราะนั้น
ค่ะ
ช่วงหนึ่งอาจจะเป็นผู้พิพากษาอีกช่วงหนึ่งอาจจะเป็นอัยการตรงตรงจุดนี้ครับผม
อืม แล้วพอท่านย้ายไปเป็นอ่าอธิบดี
ศาลพระราชา
ศาลพระราชอาญาแล้วคราวนี้ตำแหน่งของท่าน
ก็เลื่อนท่านเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นขุนหลวงพระยาไกรศรี
ค่ะ
ก็ตามก็ตามระดับชั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งอธิบดีศาลพระราชอาญาจนกระทั่ง
อืม
สิ้น
อ๋อค่ะ
นะสิ้น ตอนตอนนั้นสิ้นด้วยโรคมันกระษัยอ่ะตอนนั้นท่านอายุสามสิบแปดปีหกเดือนเศษ
ค่ะ สามสิบแปดปีเองเหรอคะพี่หมออืมอันนี้ก็คืออ่าผู้นำองค์กรอัยการไทยคนแรกอธิบดีกรมอัยการท่านแรกนะคะก็คือขุนหลวงพญาไกรศรีหรือนายเปล่งเวภาระนะคะวันนี้ขอบคุณพี่หม่อมมากๆเลยค่ะที่มาเล่าประวัติของอ่าบัพพระอัยการไทยคนแรกให้พวกเราได้ฟังกันนะคะสำหรับในตอนต่อๆไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมรับชมกันได้ในช่องของนิติวัฒน์ทอล์คค่ะ
ครับครับ ใช่ ครับผม ครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ